สวัสดีครับผมวันนี้ก็ว่างๆชิวๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาล้างถังปลานะครับผมจะเป็นถังที่ผมเลี้ยงเจ้าพวกเยอรมันนะทุกคนแล้วก็มันค่อยๆตายไปใช่ไหมตอนนี้มันก็เหลือปลาอยู่น้อยแล้วแหละคือพวกเยอรมันตายหมดแล้วครับผมมันเหลือแค่พวก Black Red ที่ผมเอาไปใส่ครับผมก็เดี๋ยวผมกะว่าผมจะล้างถังเนี้ยเพราะผมไม่รู้ว่าตอนที่ปลามันตายอ่ะมันแบบจะสร้างของเสียอะไรไปบ้างไงอันนี้คือผมยังไม่ได้ล้างเลยผมก็ปล่อยมันยาวๆเลยครับผมแล้วก็เอาออกมันก็ยังมีน้องปลาที่ยังไม่ตายอยู่นะก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกนั้นอ่ะย้ายลงไปข้างล่างครับผมถังเนี้ยผมกะว่าจะล้างใหม่ทำความสะอาดทั้งหมดทิ้งไว้สักวันหนึ่ง2วันไปตากแดดแล้วก็เอาปลาพวก Black Red อาจจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียผมยังไม่แน่ใจนะเอาไปใส่เพื่อขยายพื้นที่เลี้ยงของผมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ปลาของผมเริ่มเยอะมากครับผมมันจะได้แบบว่าทำให้พื้นที่เพียงพอปลาผมจะได้ตัวใหญ่สวยๆครับผมตอนนี้ถังก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมพามาดูกันก่อนดีกว่ามานี่ครับผมสภาพถังตอนนี้ก็เห็นไหมครับคือปลามันน้อยมากเว้ยส่วนมากมันจะตายกันหมดแล้วครับเหลือน้อยมาก เนี่ยถ้าเกิดมองดูด้านล่างมันจะเหลือแบบเจ้าพวก Black Red ตัวดำๆอยู่เหลือนิดเดียวเนี่ยว่ายๆอยู่เนี่ยครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วไม่ถึงแบบ 6-7 ตัวประมาณนั้นครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราล้างเลยดีกว่าผมจะได้ขยายพื้นที่เพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยลูกปลามันก็เยอะใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะโตเพียงพอไหมผมก็เลยคิดว่าล้างเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะทุกคนมันก็พื้นที่ค่อนข้างเต็มอยู่ไงก็เดี๋ยวล้างอันนี้แล้วก็เอาปลามาลงเลยดีกว่าผมมันจะได้มีพื้นที่เลี้ยงเยอะๆครับผมก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่ามาโอเคครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำเนี่ยครับออกให้มันเหลือน้อยที่สุดก่อนนะผมจะได้จับลูกปลาง่ายเพราะว่าผมจะไม่ใช้กระชอนในการจับเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้กระชอนไปเนี่ยบางทีผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีโรคติดเปล่าแต่ถ้าเกิดใช้มือผมจับเนี่ยคือผมแน่ใจได้เลยว่ามือผมเนี่ยเดี๋ยวก็ไปล้างมือแล้วผมก็จะไม่เอาไปจับในบ่อในตู้อื่นๆครับผมเพราะผมกลัวโรคติดเพราะผมไม่แน่ใจอย่างที่บอกไปว่าเวลาปลาตายเนี่ยมันจะมีโรคอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ก็เลยนั่นแหละ safe ไว้ก่อนครับผมก็คือจะเอาน้ำออกก่อนเพื่อเราจะได้ย้ายลูกปลาออกมาง่ายครับผมอ่ะ โอเคเราก็จะทำการเอาน้ำออกก่อนเลยครับอันดับแรก พอน้ำเป็นตัวปัญหาของเราในการจับปลาพอน้ำมันเยอะเกินไปครับผมความแม่งเลยทีเดียว โอเคตอนนี้น้ำก็ลดลงมานิดนึงครับ เริ่มพอจับปลาได้แล้ว โอเค ผมจะเอาน้องปลาใส่ไว้ในนี่ก่อนนะครับ ถังที่เมียเก่า เพราะว่าไม่มีที่ใส่แล้วตอนนี้ ไม่มีภาชนะว่างเลย เฮ้ยแมงสาบเฮ้ยบินด้วยเชี่ยมีปะวะ เชี่ยแม่งเข้าไปในบ้านผมแล้วแมงสาบ เฮ้ย ใจคอไม่ดีป่ะรู้สึกแบบว่าไม่ปลอดภัยแป๊บนึงผมรีบเทน้ำรีบเสร็จเลยดีกว่า อยู่ไม่ได้อย่างนี้ ปึ๊บ เชี่ยถ้ามีแมงสาบมาอีกตัวหนึ่งบอกผมเลยนะ ไม่ไหวว่ะกลัว โอเคหมดแล้วครับผมจะทำการ เคลียร์น้ำออกเลยทีเดียว โล่งเรียบร้อยก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือ เราจะทำการขัดกัน ตอนนี้ผมบอกเลยว่าอย่างหลอนเข้าไปในบ้านคือเสียงแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บผมหลอนมาแล้วเอ้ยอะไรวะ เข้าไปเด้ มันโดนเสียวเว้ย โอเค ขัดกันเลยดีกว่า ใครกลัวแมงสาบแบบผมบ้างคอมเมนต์มาหน่อย คือไม่น่ากลัวจริงยิ่งตอนบินยิ่งไม่ไหว ผมเคยมาโดนมันเกาะทีนึงอะตอนเด็กอะประมาณ 7-8 ขวบมั้งโอ้โหขี้แทบแตก ไม่ไหวเว้ยคือมันออกแบบมาเพื่ออะไรไม่รู้แมงสาบประโยชน์ไม่มีมีแต่ภาระ น่าเกลียดน่ากลัวเสิร์ฟบินได้อีก โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่สะอาดเหมือนใหม่เลยครับผมขั้นตอนต่อไปของเราก็คือทำการตากไว้1วันครับผมในแดดเต็มๆเลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับผมแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากที่ตากแดดไปแล้วเราจะเอาปลาอะไรมาลงในนี้กันครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับกลับมาเจอกันอีกรอบแล้วนะครับผมก็ผ่านไปประมาณ2วันนะครับผมหลังจากวันแรกที่เราทำการล้างถังให้น้องปลาไปผมก็นำไปตากแดด1วันครับผมแล้วก็มาถึงวันนี้คือตอนนี้ถังก็ค่อนข้างใสสะอาดเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาน้องปลานะครับมาลงก็จะเป็นสายพันธุ์ Black Red ครับผมตัวที่ผมจะแจกในกิจกรรมนั่นเองครับผมตัวที่เหลือจากการที่ไม่ได้แจกผมก็จะนำมาเลี้ยงในนี้แทนนะครับเพราะว่า ปกติ Black Red ผมจะเลี้ยงอยู่ในกระมังอีกใบหนึ่งตอนนี้ผมก็จะย้ายเขาออกมาอยู่ในกระมังใหญ่ๆแบบนี้เลยครับหลังจากที่แจกน้องปลาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวผู้ล้วนๆเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูกระมังกันซะหน่อยมาตอนนี้กระมังก็ใสสะอาดแบบนี้เลยครับผมเห็นไหมครับว่าไม่มีพวกเศษตะโคงตะไคร่อะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการเติมน้ำก่อนเลยครับมา โอเคครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการย้ายเจ้า Black Red ลงไปในถังนี้เลยนะครับผมนี่ครับก็ Black Red ผมนี่ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อนครับเห็นไหมครับจะเป็นกระมังเล็กๆนี่แหละซึ่งน้องปลาเขาก็แข็งแรงอยู่ดีทั้งหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการปรับสภาพให้น้องเขาก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวครับผมแล้วน้ำอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันเพราะว่าผมเติมน้ำเข้าไปใหม่ก็เดี๋ยวผมจะทำการ แช่น้องเขาก่อนครับโอเคครับได้โหลมาแล้วครับผมก็เอาน้องปลาใส่ลงไปเลย โดยที่เราจะเอาน้ำจาก ที่เก่าเขามาด้วยนะครับเพื่อให้น้องปลาเขาแบบว่าไม่ช็อก ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับผมมันจะได้สามารถลอยได้ถ้าน้ำน้อยไปมันจะลอยบ่ได้ โอเค โอเคครับลอยได้แล้ว แล้วก็ที่เหลืออีกไม่กี่ตัว ชึบ Black Red นี่คือแข็งแรงมากนะที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยที่ผมเพาะอ่ะคือมันจะไม่ตายเลยเว้ยขนาดผมแบบให้เขาอยู่ใน เนี้ย ในเนี้ยเล็กๆแค่เนี้ยอยู่กันแบบว่า 10-20 ตัวไม่มีตัวไหนตายเลยแม้แต่ตัวเดียวโคตรแข็งแรงเลยครับ ตัวผู้ล้วนๆอ่ะ แข็งแรงมากปกติแล้วปลาถ้าเกิดเราอ่ะทำที่บ้านเราแบบคลอดลูกออกมาอย่างเงี้ยครับส่วนมากมันจะแข็งแรงมากเว้ย แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาอย่างเงี้ย ใช่ป่ะตัวพ่อแม่พันธุ์ส่วนมากแม่งก็ชอบอ่อนแอเท่าที่ผมเจอมานะประสบการณ์ส่วนตัวนะนี่ครับที่เหลือทั้งหมดต้องน้ำเยอะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบว่า จม โอเคครับลงไปเลยแบบนี้ชิวๆแล้วก็ เราก็ลองดูครับผมว่าอุณหภูมิมันต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวผมจะลองจิ้มดู คือน้ำใหม่เนี่ยค่อนข้างเย็นแต่ก็ไม่เย็นมาก น้ำเก่าเนี่ยเย็นกว่าครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงครับผมเพื่อให้น้องเขาปรับสภาพนะครับหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาลองดูครับผมว่าน้ำเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือยังอุณหภูมิถ้าเกิดใกล้เคียงแล้วก็ปล่อยได้เลยจริงๆอาจจะไม่ต้องถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราก็ลองมาสังเกตลองมาจิ้มดูบ่อยๆครับผมว่านั่นแหละอุณหภูมิมันใกล้เคียงกันหรือยังถ้าเกิดใกล้แล้วก็ปล่อยได้เลยครับ รอได้แหละก็เดี๋ยวไว้เจอกันหลังจากครึ่งชั่วโมงครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้องปลากันครับไปก็ระหว่างที่เรารอให้น้องเขาปรับอุณหภูมินะครับผมพามาดูน้องปลากันสักเล็กน้อยครับผมเห็นไหมครับในนี้จะมีทั้งหมด6ตัวครับผมในแก้วนี้จะมีทั้งตัวที่เป็นหัวสีเขียวหัวสีน้ำเงินครับผมส่วนมากจะเป็น Black Red หมดเลยตัวจะเป็นสีดำกระโดงกับหางจะเป็นแดงๆส้มๆครับและจะมีตัวนี้ครับผมจะเป็นออก butterfly ตัวหนึ่งครับถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่ผมแค่ไม่ได้เอาเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แค่นั้นเองครับผมแล้วก็มีในนี้อีกครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเหยียบหน่อยเพราะว่า มันไม่ค่อยมีแสงครับนี่ต้องเหยียบมานิดนึงให้โดนแสงหน่อย เนี่ยผมในนี้ก็จะมีเยอะครับผมว่าน่าจะเป็น10ครับ10กว่าตัวได้ก็จะเป็นหัวสีแบบเงินเงินเขียวเขียวเห็นนะครับทองทองก็มีเหลืองๆก็มีครับผมนี้จะปนกันมั่วหมดเลยก็ถามว่าโอเคไหมพวกนี้ก็โอเคครับผมจะเป็นตัวที่ผมจะเอาไปแจกนั่นเองแหลมมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะคัดตัวสวยๆไปให้นะครับผมนี่เจ้าพวกนี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอหลังจากให้น้องเขาปรับอุณหภูมิเสร็จก่อนครับผมค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา40นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาปล่อยน้องมากันเลยครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอทำการเช็คอุณหภูมิให้น้องเขาก่อนครับมาก็มือจุ่มลงมาเลยครับน้ำก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แล้วครับผมแล้วก็ในนี้ อุณหภูมิใกล้เคียงกันแล้วครับผมก็ปล่อยลงไปเลยครับนี่ทั้งหมดเลย ไปลูก นี่ครับเรียบร้อยบอแบหนึ่งอัน ต่อมาครับในนี้ นี่ครับผมปล่อยไปเลย ป๊าบ เรียบร้อย เกลี้ยงทั้งหมด2อันครับผมนี่ครับหน้าตาน้องปลาที่เราจะแจกกันครับผมว่าคลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่แจกน้องปลาไปเรียบร้อยแล้วแหละไม่ต้องพูดหรอกแต่นี่ก็คือน้องปลาที่เราจะแจกกันทั้งหมดครับผม Black Red ของผมนั่นเองที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับนี่ แต่ละตัวจุดเด่นก็จะแตกต่างกันครับจะมีหัวสีน้ำเงินหัวสีทองทองหัวสีเงินสีเขียวๆฟ้าแล้วแต่ตัวกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะไล่น้องปลาทางนี้หน่อยจะได้เห็นกันครับนี่เห็นไหม หัวจะมีแบบคนละสีกันแล้วก็จะมีหลายแบบมีหางโมซิกมีหาง Black Red อะไรอย่างเงี้ยครับผม2แบบ นี่ครับ สวยงาม โอเค ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนสำหรับการพาล้างถังน้องปลาเก่านะครับผมถังที่พวกแบบตัวแก่ๆตายไปหมดแล้วผมก็ทำการล้างเอาน้องปลาเซตใหม่ครับผมมาลงครับผมก็ประมาณนี้ก็คือไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือเหมือนกับว่าเราพามาอัปเดตกันเฉยๆว่าน้องปลาพวกนี้คือผมไม่ได้ทิ้งนะผมเลี้ยงจริงๆเว้ยไม่ใช่แบบว่าเอาไปปล่อยช่วงน้ำท่วมมาเอาไปปล่อยน้ำท่วมหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยครับผมงั้นวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ